มือถืองบไม่เกิน สามพัน บาท วันนี้ผมเลือกมาให้ทั้งหมด หก รุ่นด้วยกันนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ทุกคนต้องการมือถือที่ราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วก็อยู่ในงบที่จำกัด เพราะสถานการณ์ที่รัฐบริหารได้ดีขนาดนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมือถือที่เราจะซื้อได้เนี่ยงบมันก็เลยเหลือประมาณนี้นะครับ แต่นั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีงบอยู่ประมาณ สามพัน บาทนะ ผมเลือกรุ่นที่ดีๆมาแนะนำทุกคนแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมจะวางลิงก์สั่งซื้อของทุกรุ่นเลยไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับผม มาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะครับ Motorola E เจ็ด i Power รุ่นนี้นะครับจะทำให้เราสามารถเพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาดีๆนะครับ เพราะว่า อี เจ็ด i Power เนี่ยจะให้แบตเตอรี่มาขนาดใหญ่มากๆนะครับ เขาเคลมเลยนะว่าจะสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว แต่ว่าอาจจะต้องเข้าไปดูนะครับว่า สี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยเขามีข้อแม้อะไรบ้างหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวจอของเขาเนี่ยจะเป็นจอแบบกว้างพิเศษด้วยนะครับ แบบ ยี่สิบต่อเก้า เลยซึ่งก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความบันเทิงนะครับ มาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้กันเลยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะได้หน้าจอเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับผม ความสว่างเนี่ยสูงสุดที่ สามร้อยแปดสิบ นิตส์เนาะ ความกว้างของหน้าจอเนี่ย หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ เอช ดี plus ในส่วนของ โอ เอส นะครับผม ตัวนี้จะได้เป็น Android สิบ แบบ Gold Edition มาด้วยนะครับ ชิปเซ็ตที่เขาเลือกใช้จะเป็น Unisoc เอส ซี เก้าหกแปดสาม เอ ผลิตบนสถาปัตยกรรม ยี่สิบแปด นาโนเมตรนะครับ ความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ สำหรับราคานี้นะครับ ไม่เกิน สามพัน บาท เขาให้แรมมาที่ สอง กิก ความจุที่ สามสิบสอง กิกนะครับ มาดูในเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ ตัวนี้กล้องจะให้มาทั้งหมด สอง เลนส์ด้วยกันนะครับ สูงสุดที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ มีระบบ พี ดี เอ เอฟ นะครับ เป็น auto focus ที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับเลนส์ macro ที่ สอง ล้านพิกเซลด้วยนะครับผม ตัวกล้องหน้านะครับ จะให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดสอง สามารถถ่ายย้อนแสงได้นะ เพราะว่ามี เอช ดี อาร์ Mode จริงๆ แล้วมี เอช ดี อาร์ Mode ทุกรุ่นเลยนะครับในวันนี้ แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ไม่มีระบบชาร์จเร็วมาให้นะ รุ่นนี้ในงบ สามพัน บาท สเปคอื่นๆนะครับ ก็จะให้บลูทูธ สี่จุดสอง มานะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วก็สามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ กับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ รุ่นนี้จะมีให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีฟ้าแล้วก็สีแดงนั่นเองนะ มาถึงรุ่นที่สองนะครับ Xiaomi Redmi เก้า เอ จริงๆแล้วรุ่นนี้เปิดตัวมานานมากแล้วนะครับ แต่ว่าทางแบรนด์เนี่ยก็ยังขายอยู่ เพราะว่าสเปคที่เขาให้เรามาเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคากับช่วง สามพัน บาทมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องที่ให้จอมาที่สวยงามนะครับ ตัวจอมีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับหน่วยประมวลผลที่ทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ดีเหมือนกันนะ มาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้นะครับ หน้าจอจะให้เป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี มีความสว่างสูงสุดที่ สี่ร้อย นิตส์นะครับ ตัวจอมีความกว้างที่ หกจุดห้าสาม นิ้วนะ ความละเอียดที่ เอช ดี plus ในส่วนของเรื่องการทำงานนะครับ ตัวนี้รันบน Android สิบ ครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชันสิบสอง ไม่แน่ใจว่าเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด หรือเปล่านะ เหมือนจะอัพให้หรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ ชิปเซ็ตที่เขาเลือกใช้ในรุ่นนี้จะเป็น MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า นะครับ ในราคานี้เหมือนเดิมนะครับผมได้แรมสอง ความจุที่ สามสิบสอง กิกนะครับ ในส่วนของเรื่องกล้องนะครับ ให้มาแค่เลนส์เดียวเนาะที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง มีระบบ Auto Focus ให้ด้วยเช่นกันนะครับ พี ดี เอ เอฟ กล้องหน้าให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดสอง แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ไม่มีระบบชาร์จเร็วมาให้เนาะ สเปคอื่นๆนะครับ รุ่นนี้จะให้ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ มานะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ประหยัดแบตเตอรี่มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายก็คือรุ่นนี้เป็น Micro ยู เอส บี เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ กับราคาเพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รุ่นนี้จะมีให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ เพราะว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย มาถึงรุ่นที่สาม realme C สิบเอ็ด เวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้จะมาพร้อมกับสโลแกน แบตใหญ่สนุกไม่สะดุด บอกได้เลยว่าในคลิปนี้นะครับ เป็นรุ่นที่เล่นเกมได้ดีที่สุดแล้วสำหรับคนงบน้อยนะครับ ซึ่งสเปคต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ทั้งแบตขนาดใหญ่จอใหญ่นะครับผม กล้องให้มาทั้งหมด สอง เลนส์แล้วก็ ซี พี ยู ที่แรงกว่าทุกรุ่นในคลิปนี้เลย มาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้นะครับผม ตัวนี้จะให้หน้าจอเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับผม ไม่แน่ใจว่าความสว่างเนี่ยเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่ได้มีบอกไว้เนาะ หน้าจอให้มาที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ เอช ดี plus ในส่วนของเรื่อง performance นะครับ รุ่นนี้รันบน Android สิบ ครอบทับด้วย realme ยู ไอ นะครับ ชิปเซ็ตที่เลือกใช้จะเป็น Helio จี สามสิบห้า นะครับผม ความเร็วสูงสุดที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ สอง กิก ความจุที่ สามสิบสอง กิก นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เล่นเกมได้ดีกว่าทุกรุ่นแน่นอนนะครับสำหรับ ซี สิบเอ็ด เนี่ยจะได้กล้องหน้ามา สอง เลนส์นะครับ สูงสุด สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง มีระบบ Auto Focus แบบ พี ดี เอ เอฟ เช่นกันนะครับผม อีกเลนส์หนึ่งจะเป็นเลนส์ Depth Sensor นะครับ เอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็กล้องหน้านะครับ ให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซลเนาะ เอฟ สองจุดสี่ ตัวนี้ถ่ายพาโนรามากล้องหน้าได้ด้วยนะครับผม อ่า แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ไม่มีระบบชาร์จเร็วมาให้เหมือนกันเลยนะครับ สเปคอื่นๆนะครับ รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ สายชาร์จยังเป็น Micro ยู เอส บี อยู่นะครับ น่าเสียดายเหมือนกัน กับราคาเพียง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้คือราคาที่แบบเขาปรับขึ้นปรับลงไปเรื่อยนะ อาจจะมีขึ้นอีกหรือว่าจะลงไปอีกก็ได้นะครับผม แล้วแต่แบรนด์เขา ซึ่งรุ่นนี้มีให้เราเลือกทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็คือสีเขียวแล้วก็สีเทา ชอบสีไหนก็ลองไปเลือกดูนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เล่นเกมได้ดีที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับ โอเค มาดูในรุ่นที่ สี่ ของวันนี้นะครับ Infinix Hot สิบ Play ช่วงนี้ Infinix Hot มาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ให้สเปคดีราคาก็ถูกด้วยนะครับ เขาจะวางสเปคมาไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นนะครับ เช่น เน้นจอใหญ่โคตรๆนะครับ จอใหญ่กว่าหลาย ๆ แบรนด์มาก ๆ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มาขนาดใหญ่ด้วยนะครับในรุ่นนี้นะ แล้วก็เล่นเกมได้ดีเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ เลย อ่ะมาดูสเปคของรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ตัวหน้าจอจะให้เป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ความสว่างอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ nits นะครับผม ตัวหน้าจอเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นจอที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ถึง หกจุดแปดสอง นิ้วด้วยกันนะครับ ความละเอียดที่ เอช ดี plus เนาะ ใครต้องการดูหนังฟังเพลงมัลติมีเดียเล่นเกมต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นที่ให้จอใหญ่เต็มตามากๆเลยนะครับ ตัว โอ เอส ที่ใส่มาให้จะเป็น Android สิบ นะครับ ซึ่งเป็น Gold Edition ด้วยนะครับ ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชันเจ็ด อีกทีหนึ่งนะครับ ชิปเซ็ตที่เขาเลือกใช้ในรุ่นนี้จะเป็น MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า นะครับ เป็นสถาปัตยกรรม สิบสอง นาโนเมตรเนาะ ความเร็วให้มาที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ในราคานี้ให้แรมมาที่ สอง กิก ความจุที่ สามสิบสอง กิก นั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูที่เรื่องกล้องนะครับ สำหรับกล้องของ Hot สิบ Play เนี่ยจะให้มาทั้งหมด สอง เลนส์นะครับผม เลนส์หลักเนี่ยที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ เอ ไอ นะครับให้มาด้วยนะครับ ที่เอาไว้จับซีนต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เป็นสัตว์หรือว่าเป็นแบบท้องฟ้าอะไรต่างๆนานานะครับ เพื่อที่จะทำให้ภาพเนี่ยสวยขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็ตัวกล้องหน้านะครับผมให้มาถึง แปด ล้านพิกเซลเลยนะครับในรุ่นนี้ แบตเตอรี่ให้มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ ในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ให้แบตมาเยอะมากๆเลยนะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งวันแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่มีระบบชาร์จเร็วมาให้นะ สเปคอื่นๆของรุ่นนี้นะครับ ให้ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ มานะครับ แล้วก็สายเนี่ยยังเป็น Micro ยู เอส บี อยู่นะครับผม มีสแกนลายนิ้วมือใส่มาให้ด้วยนะรุ่นนี้ กับราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับ ลองไปเลือกดูว่าชอบสีไหนนะ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สเปคดูโดดเด่นขึ้นมามากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องของหน้าจอใหญ่ ทั้งเรื่องของแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เล่นเกมได้ดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาท จะได้รุ่นที่เป็นแรมสี่แล้วนะ จริงๆควรจะเพิ่มนะ ถ้าเกิดว่ามีงบเพิ่มนะครับ มาถึงรุ่นที่ ห้า ในวันนี้นะครับ Tecno Spark หก Air นี่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่ให้สเปคมาคล้ายๆกับ Infinix เลยนะครับ แน่นอนว่าเน้นในเรื่องของจอใหญ่แล้วก็แบตโคตรเยอะเช่นกันนะครับ เราสามารถใช้งานได้ทั้งวันแน่นอนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นเครือเดียวกันกับ Infinix นะ เผื่อใครไม่รู้ Spark หก Air นะครับ จะให้สเปคหน้าจอมาเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี มีความสว่างของหน้าจอถึง สี่ร้อยแปดสิบ nits เลยนะครับ ความสว่างขนาดนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปใช้งานข้างนอกได้โอเคเลยนะ กับหน้าจอนะครับมีความกว้างถึง เจ็ด นิ้วนะ นี่เป็นรุ่นที่จอใหญ่ที่สุดในวันนี้เลยนะครับ ความละเอียดให้มาที่ เอช ดี plus นะครับผม ตัวนี้รันบน โอ เอส Android สิบ แบบ Gold Edition ด้วยนะครับผม จริงๆแล้วมี Gold Edition มาหลายรุ่นเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่า Gold Edition เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยลอง search เข้าไปที่ Google ได้นะครับ ตัวนี้ชิปเซ็ตนะครับจะเลือกใช้เป็น Helio เอ ยี่สิบสอง นะครับ ผลิตบนสถาปัตยกรรม สิบสอง นาโนเมตรเช่นกันนะครับผม ราคานี้ได้แรมสองนะครับ ความจุ สามสิบสอง กิก มาดูในเรื่องกล้องนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ให้กล้องมาถึง สาม เลนส์ด้วยกันนะ กล้องหลังครับ เลนส์หลักเนี่ยให้มาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor ที่ สอง ล้านพิกเซล อีกเลนส์หนึ่งเนี่ยเป็นเลนส์ คิว วี จี เอ นะครับ น่าจะเป็นเลนส์ เอ ไอ นั่นเอง กล้องหน้านะครับให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ สเปคอื่นๆนะครับ ให้บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ มา แล้วก็สายชาร์จเนี่ยเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ มีระบบสแกนลายนิ้วมือใส่มาให้ด้วยนะครับผม กับราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เออ บอกได้คำเดียวว่ารุ่นนี้สเปคน่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ติดตรงที่ ซี พี ยู อาจจะไม่ได้แรงเหมือนเจ้าอื่นนะครับ แต่ว่าสเปคโดยรวมนะครับ ใครที่ต้องการจอใหญ่ ใครที่ต้องการกล้องหลายๆเลนส์นะครับ ใครที่ต้องการแบตเตอรี่นะครับ ขนาดใหญ่มากๆ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม แต่จริงๆแล้วเราสามารถเพิ่มเงินอีกประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทเนี่ย เพื่อไป Spark เจ็ด ได้เลยนะครับ สเปคดีกว่านี้อีกเยอะเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีงบเท่านี้ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ให้สเปคมาดี ดีที่สุดอีกหนึ่งรุ่นในคลิปนี้เลยนะครับ อ่ะ มาถึงรุ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับ นั่นก็คือ nokia 1.4 สำหรับ Nokia รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ถูกที่สุดในคลิปนี้แล้วก็ว่าได้ ซึ่งสเปคเนี่ยก็ให้มาตามราคาเลยนะครับ จะเน้นไปที่ ซี พี ยู จะได้เป็น Snapdragon อยู่รุ่นเดียวนะครับในคลิปนี้ และที่เขาชูมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวกล้องเนี่ยเป็นแบบ Camera Go ด้วย และการออกแบบของเขาเนี่ยถือว่าเรียบหรูแล้วก็ออกแบบมาดีมากๆเลยนะครับ อ่ะ มาดูสเปคคร่าวๆของ Nokia รุ่นนี้นะครับผม ตัวหน้าจอนะครับจะให้มาเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ความกว้างของหน้าจอให้มาที่ หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียดที่ เอช ดี plus นะครับ โอ เอส ที่เขาใส่มาให้เนี่ยจะเป็น Android สิบ นะครับ แล้วก็สามารถอัพเป็น Android สิบเอ็ด ได้ด้วยนะครับ แบบ Gold Edition เลยนะครับ ใช้งานได้อย่างลื่นๆนะเนาะ ตัว ซี พี ยู นะครับ ชิปเซ็ตที่เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็น Snapdragon สองหนึ่งห้า นะครับ ผลิตบนสถาปัตยกรรม ยี่สิบแปด นาโนเมตรนะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ก็ถือว่าเป็นรุ่นเดียวในนี้เลยนะครับ ที่ให้ Snapdragon มานะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าแรงเทียบเท่ากับ Helio จี สามสิบห้า ของ realme C สิบเอ็ด หรือเปล่า เพราะว่ายังไม่ได้หาข้อมูลไง นะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคานี้ที่ถูกที่สุดในคลิปนี้นะครับ ได้แรมมาที่สองกิก ความจุที่ สามสิบสองกิก นั่นเอง โอเค มาดูในเรื่องกล้องนะครับ รุ่นนี้ให้กล้องมาทั้งหมด สอง เลนส์ด้วยกันนะครับ สูงสุดที่ แปด ล้านพิกเซล มีระบบ auto focus มาให้นะครับผม เลนส์ที่สองเนี่ยเป็นเลนส์ macro เนาะ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับผม แบตเตอรี่ให้มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ น้อยที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับ ในเรื่องของแบต สเปคอื่นๆนะครับ ตัวบลูทูธให้มาเวอร์ชัน สี่จุดสอง นะครับผม แล้วก็ตัวสายชาร์จเนี่ยเป็น Micro ยู เอส บี เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อยู่เลยนะครับ กับราคาเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็อ่าก็พอจะเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าราคาถูกที่สุดนะครับ สเปคก็เลยแบบว่าอาอาจจะดูต่ำกว่าชาวบ้านนิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าได้ Snapdragon นะอ่าใครเป็นสาวก Snapdragon น่าจะชอบรุ่นนี้นั่นเองนะครับผม โอเค นี่คือทั้งหมด หก รุ่นนะครับ ที่ผมไปสรรหามาให้ทุกคนเลยนะครับ ซึ่งพูดกันตามตรงนะครับ ก็จะมีอยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะ ที่เราสามารถเพิ่มเงินอีกแค่ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเนี่ย จะได้สเปคที่ดีแบบก้าวกระโดดครึ่งๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีงบถึง สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย บาทเนี่ย ผมแนะนำให้ขยับเพิ่มรุ่นไปดีกว่านะครับ อย่างเช่นตัว Redmi เก้า เนี่ย Redmi เก้า เอ เนี่ย ขยับอีกประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทเนี่ย ได้เป็น Redmi เก้า เลยนะครับ สเปคดีกว่านั้นเยอะมากเลยนะครับผม แล้วก็มีตัว Infinix Hot สิบ Play เนี่ย ถ้าเกิดว่าเพิ่มอีก หกร้อย บาทนะครับผม จะได้รุ่นเดิมเนี่ย แต่ว่าเพิ่มแรมเป็น สี่ นะครับ แล้วก็เปลี่ยน ซี พี ยู เป็น Helio จี สามสิบห้า นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ อย่าง Tecno Spark 6 Air นะครับ ถ้าเพิ่มอีกแค่ หกร้อย บาทเนี่ย ก็ได้เป็น Spark เจ็ด แล้ว แต่ว่าผมเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีงบเท่านี้จริงๆ ก็ซื้อเท่าที่เรามีนะครับผม กับยุคแบบนี้นะครับ เศรษฐกิจแบบนี้ ลุงข้างบ้านเราเนี่ยยังอยู่อีกยาวเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราประหยัดตรงไหนได้เนี่ยก็ประหยัดไปซะ และถ้าเกิดว่าใครสนใจรุ่นไหนนะครับ ผมจะวางลิงก์สั่งซื้อของทุกรุ่นเลยไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ โอเคครับผม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆสัปดาห์ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย